<coughs> เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะตอบคำถามของโยมนะ เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้เราเป็นพิเศษเลยละกัน เพราะอาจารย์เห็นเราสนใจกับการปฏิบัติ ถือว่าเป็นญาติโยมที่ใช้ได้อะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้เราแยก ก็รู้สึกว่าพวกเราก็พอเข้าใจอยู่ แล้วก็ดูการซักถามนี่ ก็แปลว่าเราก็มีความมุ่งหมายที่จะกระทำจุดนี้ให้มันแจ้งชัดนะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเราแล้วจะแนะวิธีให้อ่ะ แล้วเราก็ค่อยๆปฏิบัติไปละกันนะ <coughs> เรื่องของเวทนาความเกิดความโกรธนะที่ใจ ถ้าเราละเราตัดเพราะมองว่าเป็นของไม่แล้ว ตัดแล้วตัดเลยโดยที่ไม่ต้องให้เหตุผลอย่างที่ครูบาว่า ถามว่าความเร่าร้อนนั้นก็ยังคงอยู่ใช่ไหมครับตราบใดที่เหตุปัจจัยยังไม่ดับลงในขณะนั้น ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจจำคำหนึ่งไว้ก่อนนะศรัทธาหนึ่ง สิ่งที่พระพุทธเจ้าว่า <coughs> เวทนานะครับสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จุดนี้เนี่ยต้องมีหลักที่ใจเลยนักปฏิบัติ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะสอนในการแยกระหว่างเวทนาหนึ่งจิตหนึ่งแล้วก็คติ คือที่เราเรียกว่าความโลภความโกรธความหลงความร้อนอะไรที่เราเรียกกันเนี่ยท่านเรียกว่าคตินะ เดี๋ยวทีนี้อาจารย์จะสอนเราแยกออกสามอย่างนี้เพราะว่าเราจะได้เข้าใจมันว่าอะไรเป็นอะไรไงแต่จำอย่างหนึ่งที่อาจารย์บอกไว้ก่อนนะว่าเราต้องเข้าใจว่าเวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจำคำอาจารย์ไว้ก่อน <coughs> เพราะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่อาจารย์พูดแต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตานะ เราจะต้องมั่นจุดนี้ไว้เพราะมันจะเป็นเหตุผลในการปฏิบัติไงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในคำสอนศรัทธาในความจริงจุดนี้ต้องมั่นก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นจิตมันจะไขว้เขวไงเพราะมันจะเกิดความคลางแคลงสงสัยเนี่ยตัวคลางแคลงสงสัยนี่มันจะตัดทอนไงเนี่ยตัวนี้มันเป็นอันตรายไงทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้นะมันจะมีสามอย่างเอาง่ายๆอาจารย์จะยกยกให้ฟังนะอ่าเวลาที่เราโกรธเอาง่ายเดี๋ยวนะเราลองไล่จิตตามอาจารย์ดูนะเวลาที่เราโกรธนะเราจงแยกออกหนึ่งความรู้สึกความโกรธมันเป็นความรู้สึกนะเราเรียกว่าความโกรธนะแต่อาจารย์ให้ค่ามันว่าเวทนาอาจารย์ไม่ให้ค่ามันหรอกว่ามันโกรธนะ แต่ถ้าความว่าโกรธนี่ก็เพราะว่าความเข้าไปยึดถือใน ทุกขเวทนาเนี่ยมันเป็นความไม่พอใจทั้งที่ว่าปฏิฆานุสัย เห็นไหมถ้าเราไปยึดถือเอาความสุข ความพอใจเนี่ยเขาเรียกว่าสุขเวทนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าราคานุสัยแต่ที่เราเรียกว่าความโกรธนี่ก็คือ ความไม่พอใจในทุกขเวทนา นะท่านเรียกว่าปฏิฆานุสัยนะ ทีนี้ ไอเวทนาเนี่ยเอาความโกรธที่เกิดในจิตนี่นะอาจารย์พูดง่ายความโกรธนี่ที่เราเข้าใจความรู้สึกโกรธนะ ทีนี้ ช่วงที่เราโกรธเรามองดูหนึ่งแยกออกนะความรู้สึก นะ ผู้รู้ความรู้สึก นี่คืออาจารย์กำลังจะสอนให้เราแยกเวทนานะ ความรู้สึกกับผู้รู้ความรู้สึก เห็นไหม ถ้าเรายังไม่เข้าใจปัจจุบันเนี่ยยังไม่เห็นลองตีแขนตัวเองอย่างเงี้ยนะ ถ้าตีแขนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าความเจ็บใช่ไหมความเจ็บนี่ท่านเรียกว่าเวทนาความเจ็บอีกที่หนึ่งผู้รู้ความเจ็บอีกที่หนึ่งใช่ไหม นะ นี่เวทนาก็เหมือนกัน ความรู้สึก อารมณ์น่ะความรู้สึกโกรธอีกอย่างหนึ่ง ผู้รู้นั่นก็คือจิตนั่นแหละจิตนี่แหละอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ย ทีนี้ แยกอย่างนี้ก่อน เนี่ยทีนี้เราไม่ต้องใช้เหตุผลนั่นก็ถูกนะทำอย่างไรทีเนี้ย คติเนี่ย มันจะบอกว่ากูโกรธตัวนี้แหละคืออุปทานแหละคติ นะนี่กูโกรธเห็นไหม นี่กูโกรธนี่กูโกรธตัวนี้แหละท่านว่าสัญญาตัวนี้แหละมันเป็นคติที่มีอัตตา อัตตานะอัตตาคือตัวตน เนี่ยว่ากูโกรธ กูโกรธเห็นไหมมันจะมีอยู่แค่นี้ มีคติที่ว่ากูโกรธ กูเนี่ยตัวคตินี่เขาเรียกว่ากูนะพูดง่ายๆเลยกูเนี่ยคือคติอัตตานี่แหละคือกูกูนี่คืออัตตาแล้วก็กูอัตตาและอวิชชานี่อันเดียวกัน คติตรงนี้มันจะปรุงแต่งว่า กูโกรธเพราะว่าเนี่ยคติเนี่ยมันไปถือเอาเวทนาว่าความโกรธของกู สังเกตดีๆนะ แยกออกให้เจอสามสิ่งในปัจจุบันขณะ เจอสามสิ่งนะในปัจจุบันขณะนี่อาจารย์กำลังสอนเราแยกจิต เพื่อจะให้เราเด่นชัดไง ทีนี้เมื่อแยกจิตออกปุ๊บเนี่ย หนึ่งความรู้สึกโกรธสองคือผู้รู้ความรู้สึก นะสามผู้รู้เนี่ยรู้คติ มันจะมีสามตัวในปัจจุบันขณะ ใช่ไหม ทีนี้สามตัวในปัจจุบันขณะนี้แหละ ทีนี้เราจะต้องหยุดคติตรงนี้เพราะคตินี้มันเป็น ฟืน นะ สำหรับไฟอะไรที่เรียกว่าไฟเราเรียกว่าทุกขเวทนานั่นแหละไฟ ทำไมถึงมีความไม่พอใจพอใจและไม่พอใจไม่พอใจเนี่ย นะก็เพราะว่าคตินี่แหละมันไม่พอใจในทุกขเวทนาเพราะว่าคตินี่มันมีอัตตาไง ก็เลยมันก็เลยบอกว่าเราโกรธกูโกรธเนี่ยกูโกรธเนี่ยเห็นไหมลองสังเกตดีๆนะ เนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยแยกอย่างไรนะ คือให้ผู้รู้ เพ่งที่ความรู้สึกอย่างเดียวเหมือนที่โยมว่านี่แหละไม่ต้องใช้เหตุผลเลยเพราะอะไรเหตุอย่างน้อยศรัทธาตรงนี้ต้องกล้าแล้วว่าความรู้สึกเนี่ยแต่ก่อนมันโกรธมันมันมันมีความรู้สึกโกรธนี่ไหม นะแต่ก่อนมันไม่มีความรู้สึกโกรธแต่ว่าทีนี้เหตุปัจจัยให้มันรู้สึกโกรธ มันก็เลยรู้สึกโกรธขึ้นมา โกรธนี่ก็คือเวทนาเฉยทีนี้เรามองแค่เวทนาเนี่ยเป็นสักแต่ว่าเวทนานะเพราะว่าอะไร มันอาศัยความโกรธนี่แหละอาศัยเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น มันอาศัยเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นแปลว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยงแน่นอนและสิ่งนี้เป็นทุกข์และสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแน่นอน นี่ศรัทธาตรงนี้ต้องมั่นแล้วนี่แหละที่อาจารย์เรียกว่าไตรลักษณญาณต้องเกิด เพราะว่าญาณตรงนี้ต้องมีเหตุผลที่สุด มันจะหยั่งลงเพราะว่าทีนี้มันจะไม่สนคติจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้กูนี่ว่ากูโกรธนี่กูมีกูนะนี่กูต้องดับความโกรธกูต้องพิจารณากูต้องอะไรกูนี่แหละตัวคติปรุงแต่งจิตตรงนี้สำคัญ เนี่ย เป็นคติตรงนี้แหละที่มันเป็น ฟืน ใส่ไฟสังเกตดีๆเวลาพี่เราพิจารณาอะไรเพื่อดับอะไรเนี่ยมันจะเหมือนกับโยนฟืนเข้ากองไฟเห็นไหม คือโยนฟืนเพื่อดับไฟ แต่มันก็ยิ่งจะเหมือนกับปะทุขึ้นมาหนักกว่าเดิมมันหยุดไปสักพักแค่นั้นแหละ ความโกรธนี่เราก็ไปมองว่าสมัยก่อนนี่ไปพิจารณาความโกรธนะ เอาง่ายๆไปพิจารณาให้เราเห็นเวทนาความโกรธนี่สักแต่ว่าเวทนาก่อนว่ามันอาศัยเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น นี่ความรู้สึกนี่ความรู้สึกนี่ เอาจิตคือผู้รู้เพ่งความรู้สึกนะเปลี่ยนกันเปลี่ยนจากไอ้ตัวนี้มันว่ากูโกรธกูโกรธใจอย่างนี้ไปเพ่งความจริงคำว่าเพ่งญาณให้เกิดไตรลักษณะญาณในจิตก่อนว่าไอ้เวทนานี่สักแต่ว่าเวทนาความรู้สึกนี่มันไม่ใช่เรา จำอาจารย์ไว้นะไปเพ่งความรู้สึกนะ ความรู้สึกนี่ไม่ใช่เรานะเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยนี่ความรู้สึกเนี่ย ถ้ามันเป็นความรู้สึกนี่เป็นของเราเราก็บอกว่าอย่าโกรธสิอย่าโกรธสิทุกทุกขเวทนาไม่ต้องเกิดสิไม่ต้องเกิดขึ้นนะอย่างนี้ แต่ทีนี้เมื่อมันบอกมันกล่าวมันสั่งไม่ได้ก็แปลว่าทุกขเวทนาเนี่ยมันสักแต่ว่าทุกขเวทนา บอกมันอย่างนี้ ทำไตรลักษณะ นี่ไตรลักษณะในเวทนาให้เกิด เนี่ยทำไตรลักษณะให้เกิดทำญาณนี่แหละอาจารย์จะสอนให้เราทำญาณให้มันกล้าขึ้นให้มันแก่งกล้าขึ้นนะเมื่อเราสั่งสอนว่าโอ้ทุกขเวทนาสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีของมันมาอย่างนี้นะมันเป็นของมันอย่างนี้การที่เรามาเห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเราไม่ต้องไปให้ค่ามันว่านี่คือความโกรธ ไม่ต้องไปให้ค่ามันเลยเพราะถ้าให้ค่ามันน่ะนั่นแหละคือปฏิฆะ ปฏิฆะ คือความไม่พอใจแหละ แต่ถ้าเรามองเห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนามันจะเป็นมองสักแต่ว่าธาตุไงแต่ถ้าเราไปบอกว่าความโกรธเนี่ยมันมีเราในความโกรธเราก็จะไม่พอใจทำไมมันไม่หายวะทำไมมันไม่หายวะทำไมมันยังร้อนอยู่วะเนี่ยไอ้เนี่ยคตินี่มันปรุงเร็วมากจนระวังแหละมันเร็วมากเลย แต่ทีนี้เราเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นพิจารณาเพื่อให้ญาณหรือว่าธรรมวิจยะนี่ให้ไตรลักษณะญาณเกิดขึ้นว่าเวทนานี้สักแต่ว่าเวทนานี่นี่ความรู้สึกเนี่ย ลองนิ่งๆแล้วมองดูความรู้สึกเนี่ยสักแต่ว่าความรู้สึกไปพิจารณาความรู้สึกนี่แหละมันอาศัยเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นก็มันไม่ใช่เราไงก็มันไม่ใช่เราไงอย่างนี้ นะเพื่อให้ญาณตัวนี้เกิดขึ้นเกิดความหนักแน่นว่าโอ้มันก็เป็นของมันอย่างนี้ดูมันไปเรื่อยๆแล้วก็เวลาที่มันจะเผลอว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ให้มาพิจารณาเป็นไตรลักษณะญาณให้เกิดในเวทนาเพื่อให้ญาณเนี่ยมันไปซึมซับ สัมผัส ชิน กับความเป็นธรรมดาของเวทนาว่ามันเป็นสักแต่ว่าเวทนา ถ้าเรามองอย่างนี้ จิต มันจะเริ่มคลายจากความยึดถือในเวทนามันจะมองเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเฉยๆลองสังเกตดูนะทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรถ้ามันสะสมตัวนี้บ่อยๆถ้าว่าบ่มอินทรีย์บ่มภละบ่มปัญญาบ่มปัญญานะ ทีนี้เมื่อเราเห็นเวทนาตัวนี้บ่อยๆเราก็บอกมันแต่ว่าสักแต่ว่าเวทนานะทีนี้มันโกรธมันเกลียดมันคิดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกนะคนนั้นว่าเราอย่างนี้นะอย่างเงี้ย ตรงนี้แหละ คือฟืน นะคือเชื้อไฟ ตรงนี้แหละที่มันจะโหมเวทนาตรงนี้ให้เป็นความโกรธ นะแต่ถ้าเราไปมองความรู้สึกสักแต่ว่าความรู้สึก ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเราจะต้องเข้าใจจุดนี้ตรงนี้แหละทำไตรลักษณญาณให้เกิด ในขันธ์ จำตรงนี้เลยมะเพราะว่าอาจารย์เคยไล่ให้ฟังว่าต้องมีไตรลักษณญาณก่อนนะถึงจะเกิดยถาภูตญาณ ตัวยถาภูตญาณก็เกิดในปัจจุบันนี่แหละเมื่อมันกล้าขึ้นเมื่อยถาภูตญาณเกิดเนี่ย นะถึงจะเกิดนิพพิทาญาณคือเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไม่เข้าไปยึดถือเอาเวทนาที่เราเรียกว่าความโกรธแต่มันคือทุกขเวทนาเห็นไหม เมื่อนิพพิทาญาณเกิดไม่ยึดถือในเวทนาแล้วนะ ทีนี้ อาสวัคยญาณคือญาณในปัจจุบันจะตัด อาการของเวทนานี้ไม่เข้าไปยึดถือในเวทนาเนี่ยอาการอย่างเนี้ย มันเหมือนกับว่า เราอยู่กับคนหนึ่งอาจารย์จะเทียบให้ฟังนะเวทนาคือความโกรธของเราเนี่ยมันเหมือนเพื่อนเรา นะมันเหมือนเพื่อนเรามันมันมีมากับเราแต่น้อยแล้วล่ะมันมีมาแต่เราแต่เรามองรู้สึกว่ามันจะเป็นศัตรูเราตลอดเห็นไหมแต่ทีนี้ เรามามองเวทนาสักแต่ว่าเวทนาดูสิ เห็นไหมเมื่อเรามองเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเหมือนคนเนี้ยนิสัยมันเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงมันแหละทีเนี้ยเราให้เกิดการยอมรับในนิสัยของคนนี้ว่ามันเป็นอย่างนี้ของมันอย่างนี้เนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราเกิดการยอมรับอย่างนี้แหละ ทำให้ใจเราวางใจ ไม่เข้าไปยึดถือในคนคนนี้ เห็นไหมเราไม่ปรับเปลี่ยนมันชั้นใดก็ชั้นนั้นน่ะให้เรามองเวทนาคือความรู้สึกโกรธนี่เป็นสักแต่ว่าทุกขเวทนา มองตามอาจารย์ว่าอย่างนี้ก่อน ให้มันเป็นสักแต่ว่าทุกขเวทนาเฉยๆนะทีนี้ถ้าเรามองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอาการของคติ ที่มันปรุงแต่งน่ะมันจะไม่ปรุงแต่งจิตไง เหมือนเราเราไม่ปรุงแต่งคนนี้แหละไม่ปรุงแต่งมันว่าให้มันเป็นอย่างนี้นะให้เป็นอย่างนี้นะให้ทำนิสัยอย่างนี้นะนิสัยอย่างนี้กูไม่เอาแล้วนะ ให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทีนี้เราบีบบังคับมันมาตั้งแต่น้อยจนโตมันติดตัวเรามาทีนี้เราเปลี่ยนใหม่เราไม่บังคับมันแค่เราให้รู้จักมันว่าไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้ละไม่เปลี่ยนละไม่เปลี่ยนละไม่เปลี่ยนมันเป็นอย่างนี้มันเป็นของมันการที่เราเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้นี่แหละ คือการเข้าถึงความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้คือความเป็นธรรมดาอย่างนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นเวทนาเนี่ย ทุกขเวทนาเรามองแค่ว่าเป็นทุกขเวทนามันเป็นอย่างนี้ของมันไม่ต้องไปเปลี่ยนว่าจะให้มันหายนะไม่ต้องไปอยากให้มันหายเพราะอยากที่จะให้มันหายอยากที่จะไม่ให้ทุกเวทนานี้เกิดขึ้นอันนี้แหละคือคติปรุงแต่งจิต จำคำอาจารย์ไว้นะการที่เราอยากจะให้เวทนานี้หายเนี่ยมันคือ คติปรุงแต่งจิต เข้าใจไหมแค่เราเนี่ยพิจารณาให้เห็นตามเป็นจริงว่า ทุกขเวทนาหรือไอ้ที่เกิดความโกรธนี่นะความรู้สึกนี่ใช่ไหมความรู้สึกนี่สักแต่ว่าธาตุมันเกิดได้ก็แปรเปลี่ยนได้พระพุทธเจ้าเรียกว่าอะไรไม่เที่ยงใช่ไหมมันอาศัยเหตุปัจจัยเกิดได้เป็นทุกข์ใช่ไหมไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราของเราใช่ไหมที่จะเข้าไปยึดถือมันอ่ะงั้นไม่ต้องไปปรุงแต่งมันไม่ต้องไปอยากให้มันหายไอ้ทุกขเวทนานี่ดูมันเฉยๆดูมันพร้อมกับ อบรมตัวเราอบรมจิตเนี่ยอบรมจิตในจิตด้วย อบรมจิตในจิตด้วยไม่ให้ไปยึดถือให้เห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาการที่จิตเพ่งด้วยอำนาจของสมาธิญาณตรงนี้เข้าไปเนี่ย ทีนี้จิตจะชิน กับความจริงว่าเวทนาสักแต่ว่าทุกขเวทนาเหมือนเราชินกับคนคนที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยว่ามันเป็นนิสัยอย่างนี้เป็นของมันอย่างนี้ต่อไปไปไปมามาเมื่อเราเพ่งเวทนาสักแต่ว่าเวทนาบ่อยๆทีนี้ เวทนาพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นทุกขเวทนาทีนี้เมื่อคติปรุงแต่งจิตไม่ได้เวทนาพวกนี้จะค่อยๆหายไป เหมือนไฟน่ะเข้าใจไหมไฟถ้าเราไม่เติมเชื้อให้มันมันก็จะค่อยๆดับไปดับไปค่อยๆดับไปดับไปค่อยๆดับไปดับไปนะ ไอ้เวทนาที่เรียกว่าทุกขเวทนานี่แหละถ้าเราทำตามอาจารย์บอกเนี่ยเวทนาทีนี้ใครว่ายังไงโอ้มันก็เป็นของมันอย่างนั้นนั่นคือบทสรุปของมันที่ว่าที่เราบอกว่าไม่ต้องให้เหตุผลอย่างที่ครูว่าว่าไม่ใช่เราให้เหตุผลอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้นี่มาแล้ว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 มาจนใจมันมองเห็นว่าไอ้คนนี้ มันเป็นของมันอย่างนี้แหละอย่าไปยึดถือมันเลยมันนิสัยอย่างนี้ช่างมันเถอะมันเป็นของมันอย่างนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นเรามามองเวทนาว่าความรู้สึกมันเป็นสักแต่ว่าเวทนามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นธรรมดาอย่างนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เมื่อจิตใจเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ที่เราบอกว่าไม่ต้องใช้เหตุผลเลยก็ถูกเพราะว่าเราใช้เหตุผลมาจนจบแล้ว เห็นไหมทีนี้ทุกขเวทนาที่นี่คนนั้นมันด่าเราอย่างนี้คนนี้มันมองเราอย่างนี้นะ ทีนี้เมื่อกระทบที่ความรู้สึกปุ๊บเราเห็นเวทนาปุ๊บ ใจมันจะบอกเลยว่าโอ้ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้มันไม่ไปบอกมันไม่ไปติไปเตียนคนอื่นนะ มันไม่ไปติไปเตียนคนอื่นว่ามันเป็นอย่างนี้มันว่าเราอย่างนี้มันไม่มีเราแล้วมันเหลือสักแต่ว่าความรู้สึก เห็นไหมทีนี้ใจมันก็บอกโอ้สักแต่ว่าเวทนาเห็นไหมการที่มันเห็นบ่อยๆมันจะชิน มันชินกับความจริงเข้าใจไหมอย่างนี้ครับว่าชินกับความจริงชินกับความเป็นธรรมดาในความเป็นอย่างนั้น เมื่อจิตมันชินกับความเป็นธรรมดาในความเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ใจมันจะเริ่มคลายตัวคลายอะคลายจากความยึดถือในเวทนาสุดท้ายแล้วเนี่ยด่าก็ช่างนะว่ายังไงก็ช่าง ใจมันไม่มีอารมณ์ไปกระทบมันไม่เข้าไปยึดถือแหละเพราะว่าใจมันชินกับความจริง รุ่นนี้ถ้าสามารถวางสภาวะอย่างนี้ได้ มันเป็นชั้นของสกิทาอนาคาไปแล้วเป็นพระอริยสงฆ์ ชั้นกลาง พระอนาคา เห็นไหมรุ่นที่สามารถมองเวทนาสักแต่ว่าเวทนาได้ไม่ใช่ความโกรธนะเป็นพระอนาคา จะเข้าสู่พระสกิทาเป็นอาหารเอยเป็นสกิทาคามรรคสกิทาคาผลด้วยนะ ไม่ใช่สกิสกิทาคามรรคอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าสกิทาคาผลก็แปลว่า ความโกรธนี่ลดลงจนเกิดความเสมอราบเรียบแต่ถ้าเป็นสกิทาคามรรคอยู่ อารมณ์ความโกรธยังกระเพื่อมเราต้องให้เหตุผลมันอยู่เข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลชั้นอนาคาสกิทานะสกิทาคาผลนะก็แปลว่าเวทนานี่เหลือแต่สักแต่ว่าเวทนาอย่างเดียวราบเรียบเนี่ยอารมณ์โกรธเนี่ยราบเรียบเลยแต่ถ้าเป็นสกิทาคามรรคอยู่ยังกระเพื่อม แต่ถ้าเป็นพระโสดาอยู่ความโกรธยังมี นี่ให้เราเข้าใจไงเพราะว่าอะไรการบ่มพละจุดนี้จะไปเพ่งเวทนาให้เห็นเวทนาเห็นไหมสักแต่ว่าเวทนาทีนี้จิตมันชินกับความจริงแล้วทีนี้ใครจะด่าจะว่าจะกระทบอะไรปุ๊บจิตมันวิ่งเข้าไปจับเวทนาเป็นสักแต่ว่าเวทนาโดยอัตโนมัติ เห็นไหมเมื่อเป็นอัตโนมัติแล้วปุ๊บเนี่ย เหตุผลพวกนี้เพราะมันทำมาแล้วจิตมันถึงวางนี่นี่คือจุดหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจมันส่วนที่เราบอกว่า ความเร่าร้อนก็ยังคงอยู่ใช่ไหมตราบใดที่เหตุปัจจัยยังไม่ดับลงก็ถูกมันถูกหมดแหละความเร่าร้อนนี่ท่านเรียกว่าเวทนาไฟนะถ้ามันจุดขึ้นมามันเราไม่ใส่เชื้อให้มันมันก็จะค่อยๆดับลงเวทนาที่อาจารย์ว่านี่ก็เหมือนกันจิตมันไม่ปรุงแต่งไงมันไปเพ่งแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนาไงไม่ใช่เราความรู้สึกสักแต่ว่าความรู้สึกการที่เราไปเพ่งอย่างนี้ท่านว่าเพ่งด้วยญาณ ญาณที่เพ่งเข้าไปอย่างนี้เนี่ย มันจะเห็นความจริงและเวทนานี่จะค่อยๆเบาเบาเบาเดี๋ยวดับลงแต่วันไหน จุดหนึ่งปัจจุบันขณะใดที่มากระทบอีกมันก็จะขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกแต่เราก็อย่าเห็นเพ่งมันในความรู้สึกนี่เห็นมันเป็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเพ่งมันอยู่อย่างนี้คติจะปรุงยังไงก็ช่างแต่ให้เพ่งด้วยญาณที่เป็นความจริงอย่างนี้เข้าไปในจิต ทีนี้ความร้อนที่เราเรียกว่าความร้อนเนี่ยมันจะค่อยๆดับลงเพ่งอย่างเงี้ยเพ่งความร้อนนั่นแหละแต่เพ่งมันให้ไปบอกมันว่านี่คือทุกขเวทนาเป็นความรู้สึกเฉยๆหรอกมันมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแค่เราเพ่งเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรมันไปเพ่งความรู้สึกแล้วก็ไปพิจารณาว่านี่แหละมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่แหละท่านว่าเพ่งญาณ ตามเป็นจริง ก็มันเป็นจริงตรงไหนก็จริงตรงที่ว่ามันเป็นเวทนาไงอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นไงแล้วก็มันก็จะค่อยๆดับลงเพราะคนโกรธทั้งโลกนี่ไม่มีหรอกที่ไม่ดับ ใช่ไหมเราก็เคยโกรธกันนี่เพราะเรามีปัญหาเรื่องความโกรธไงทีนี้เราไปไม่ต้องมีปัญหาอะไรกับมันอ่ะความโกรธเป็นสักแต่ว่าเวทนาง่ายๆเลยนะอย่าอย่าเหมือนกับคนที่อาจารย์ว่าอย่าไปปรุงว่าอย่าไปเปลี่ยนนิสัยมันอย่าให้มันต้องเป็นอย่างนี้มองว่าโอ้มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนี้แหละช่างมันเถอะเหมือนกันจงมองความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนี้ช่างมันเถอะมองเข้าไปอย่างนี้ช่างมันเถอะเป็นธรรมดาอย่างนี้การที่ว่าช่างมันช่างมันเพราะว่า หนึ่งมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สองให้เราชินกับความจริงของมัน ทีนี้ เรา คือจิตเนี่ย ก็จะไม่เข้าไปยึดถือในเวทนาเมื่อจิตไม่เข้าไปยึดถือเวทนาความรู้สึกกับเวทนาแยกกันทีนี้ความรู้สึกก็รู้เวทนาเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาเวทนาก็จะค่อยจางเบาจางเบาคลายออกไปเห็นไหม เนี่ยเอาง่ายๆอาจารย์จะเทียบให้ฟังเหมือนสมัยก่อนเราไปป่าช้ากันเรากลัวผีใช่ไหม นะการที่เราไปป่าช้าบ่อยๆแล้วทีนี้อาจารย์เนี่ยไปอยู่ในป่าช้าบ่อยๆเลยไปวันแรกสองวันเรามีคติอยู่คตินี่แหละปรุงแต่งจิตว่ามีผีมีผีเว้ยกลัวผีเห็นไหมมันป่าช้ากลัวผีทีนี้แต่ถ้าอาจารย์วันแรกสองสามวันนี่เรายังกลัวอยู่เลยเพราะว่าเรายังไม่ชินใช่ไหม ยังไม่ชินแต่ถ้าเราอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันไปเดือนสองเดือนเป็นปี ถามว่าที่นี้เราจะกลัวผีไหมกลัวป่าช้าไหม เราใช้เหตุผลตัวนี้ มาอบรมตัวเราเองนะ มันจะเป็นเหตุผลอันเดียวกัน แต่ถ้าเราไม่เข้าไปอยู่ในป่าช้าเราจะกลัวอีกสิบยี่สิบปีเราก็กลัวเพราะเราไม่ชินอ่ะเราไม่ได้เข้าไปอยู่กับมันแต่ถ้าเราไปอยู่กับมันวันแรกเนี่ย สองวันสามวันแม้แต่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็ยังกลัวอยู่แต่ถ้าเราอยู่กับป่าช้านั้นไปเรื่อยๆจนเป็นปีสองปีสามปีเนี่ยเราจะรู้ว่าอุ้ยป่าช้าเนี่ยเราไม่กลัวแล้วสบายสบาย ชั้นใดก็ชั้นนั้นจำคำอาจารย์ไว้นะเวทนานี่ ให้มองเหมือนป่าช้าเข้าใจไหมการที่เราไปเห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาคือความรู้สึกคือความโกรธที่เราว่านี่สักแต่ว่าความรู้สึกอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆทีนี้จิตมันจะชินกับความจริงว่าโอ้เวทนาสักแต่ว่าเวทนาอย่างนี้ดอกไม่มีไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนสักแต่ว่าธาตุอาศัยเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นการที่จิตมันไปมองอย่างนี้นะ ทำให้จิตนี้มันชินกับความจริงว่าโอ้เวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตมันจะคลายความยึดถือในเวทนาและเวทนาจะเพลาตัวลงแล้วจะค่อยๆหายไป เข้าใจไหมเหมือน ที่เราไปอยู่ป่าช้าเราชินกับป่าช้าทีนี้ความกลัวก็จะค่อยๆหายไป นี่มันมีเหตุผลอยู่ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลไงแต่ว่าเหตุผลมาถึงจุดนี้ คนอยู่ในป่าช้าไม่กลัว คนที่มาใหม่ๆจะไม่กลัว มันเป็นไปไม่ได้ไงมันไม่มีเหตุผลไงมันต้องมีเหตุผลมาแล้วที่อาจารย์ว่ากว่าจะละเวทนาได้มองเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเหมือนคนอื่นเหมือนคนเจ็บไข้เนี่ยอย่างนั้นก็คืออาจารย์ได้ทำจุดนี้มาไงเหมือนอาจารย์เข้าป่าช้าบ่อยๆแหละอาจารย์ชินกับป่าช้าอาจารย์ไม่กลัวแหละหลุมศพน่ะอาจารย์ไม่สะดุ้งไม่หวาดหวั่นแล้วเห็นไหมแต่ว่าแรกๆอาจารย์ก็สะดุ้งหวาดหวั่นแต่เมื่ออาจารย์ทำบ่อยๆบ่อยๆอาจารย์ชินกับมันชินกับความเป็นธรรมดาอย่างนี้เห็นไหม เหมือนกันจิตนี้ก็เหมือนกันแหละถ้าเราเพ่งอย่างที่อาจารย์ว่าบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆเห็นความเป็นธรรมดาอย่างนี้บ่อยๆก็เหมือนเราเข้าป่าช้าแรกๆที่เราเพ่งมันก็จะเกิดวิจิกิจฉาเกิดความกังแคงสงสัยอยู่เกิดความไม่พอใจในทุกขเวทนาเกิดความโกรธแต่ถ้าเราดูมันบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆนี่ใจมันจะคลายเหมือนเราไปป่าช้าทีนี้เราก็จะไม่กลัวทีนี้เรากระทบ ใครกระทบมาทางอายตนะที่ไหนความรู้สึกนี่เราจะเห็นว่าโอ้สักแต่ว่าความรู้สึกเฉยๆหรอกมันเกิดขึ้นมาให้เราเห็นบ่อยจนเราชินแล้วเห็นไหมทีนี้การชินของเรานี่แหละมันคือ การละเหตุละผลเพราะว่าอะไรเราทำเหตุผลให้กล้ามาแล้วเราทำมรรคญาณมรรคก็คือทางเดินญาณคือสิ่งที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันกล้าขึ้นมาแล้วเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสักแต่ว่าอาศัยเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นทีนี้เนี่ย เราก็จะเข้าใจเองแหละในสิ่งที่อาจารย์ว่าทำไมถึงว่าไม่ต้องให้เหตุผลอย่างอ่ะทำไม มันไม่มีเหตุผลอ่ะมันมีเหตุผลอยู่นะแต่พอเราญาณของเรามันไม่กล้าไงเนี่ยนี่นี่คือจุดหนึ่งถ้าพูดอย่างนี้เราก็คงเข้าใจอยู่มั่งเนี่ยนะอีกจุดหนึ่งสำคัญ อาจารย์คิดว่าจุดนี้แหละสำคัญส่วนคำถามข้างหลังไม่สำคัญหรอกไอ้พวกนี้แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยท่านก็ยังมาโปรดมาสั่งสอนอ่า อ่าเราภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกาจนตั้งมาเป็นพุทธบริษัทได้เลยความยึดมั่นน่ะ มันไม่มีดอกแต่เหนือแต่ความเมตตาเกื้อกูลอย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมพระพุทธเจ้าที่บรรลุธรรมท่านก็ยังนำธาตุสังขารนี่ไปเกื้อกูลแก่คนอื่นจนสามารถสร้างพุทธศาสนาจนถึงมาที่สุดเนี่ยมาถึงพวกเรานี่ส่วนที่ว่าไอ้พวกที่ไม่ไปเยี่ยมอะไรพวกนี้คือความไม่ยึด ยึดพวกนี้มันคือยึดถือทั้งนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนมันเพราะมันไม่ไม่ไม่สำคัญอย่างคำถามข้อที่สองไม่สำคัญอ่ะเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ยังหอบธาตุสังขารนี้ไปเกื้อกูลแก่บุคคลอื่นอยู่เนี่ยจนสร้างสาวกพุทธบริษัทขึ้นมาได้ไม่ใช่ความยึดถือแต่เป็นความกรุณาเกื้อกูล นี่คือพระอรหันต์ท่านสำคัญคือข้อแรกน่ะทำอย่างที่อาจารย์ว่าทำจนจิต เนี่ยมันชินกับเวทนาที่เราเรียกว่าความโกรธดูเห็นมันบ่อยๆเดี๋ยวก็เห็นให้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนเราเข้าไปป่าช้าบ่อยๆเมื่อเราเข้าไปป่าช้าบ่อยๆเราจะไม่กลัวป่าช้าชั้นใดก็ชั้นนั้นเมื่อเราเข้าไปเห็นเวทนาบ่อยๆเราจะเห็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาเราจะไม่ให้ค่ามันว่าโกรธเลยทีนี้ทีเนี้ย สิ่งที่กระทบสุดท้ายแล้วมันจะซาลงสุดท้ายเกิดความราบเรียบเหมือนเราไปอยู่ป่าช้าสุดท้ายแล้วหลับสบายไม่กลัวไม่สะดุ้งเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้บอกมันว่าความโกรธมันคือทุกขเวทนาแต่จะค่อยๆจางหายไปตามเหตุตามปัจจัยมันนี่อย่างนี้คือจุดสำคัญมันนะอ่ะ เอาพอก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันเราก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็พิจารณาเอาอย่างนี้จะเข้าใจง่ายเนาะ